คู่ต่อสู้ของคุณคือยูเววินจากอาณาจักรสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นักรบเดี่ยวจากพาววอเซียง มันจิ สวัสดีทุกคน ฉันคือซีหวานจวิน วันนี้เราจะดูซีรีส์แอนิเมชันจีน ภาพยนตร์เรื่องแรกของคุยปา คุยปา ออกฉายในปี 2011 ภาคต่อ คุยปา มีภาพยนตร์2ภาคต่อ และแอนิเมชัน2เรื่อง แม้รายได้ไม่สูง แต่คุณภาพของผลงาน ชื่อเสียงและคะแนนดาวบัน คุยปา ถือเป็นแอนิเมชันจีนที่ดี แล้วคุยปา แล้วเรื่องอะไร ขอให้ทุกคนกดไลค์ เริ่มกันเลย เรื่องราวเกิดในแดนหยวนหยาง มีทั้งแดนฟ้าและแดนดิน เทพแดนฟ้ามีชีวิตที่มีเหตุผลและมีประสิทธิภาพ แดนดินมีหลายเผ่าอยู่ร่วมกัน มีหลายประเทศ ทุก 333 ปี แดนหยวนหยางจะเกิดชีวิตที่แข็งแกร่ง คุยป่า ว่ากันว่าเมื่อเกิดคุยป่าจะนำภัยพิบัติมา ดังนั้นทุกครั้ง สองโลกจะร่วมมือกำจัดคุยป่า เข้าสู่ยุคคุยป่าปี 1664 เทพชายโจมตีก่อนคุยป่ารุ่นที่ 6 ตื่น อย่างไม่คาดคิด คุยป่ารุ่นที่ 6 ยังรอด เขาตกลงสู่โลกถูกมังเสียวหมานรับเลี้ยง ตั้งชื่อว่ามันจี 8 ปีต่อมา ในหมู่บ้านอูเว่ยจุน มันจีกำลังเรียนไมสู้กับเสี่ยวหมาน ไมคือพื้นฐานของทุกสิ่งในโลก ไมสู้คือการมองทะลุสิ่งต่างๆ สัมผัสไมที่มีอยู่ทุกที่ ผ่านไมเมินสันไมทำให้มีพลังมหาศาล สัมผัสไม่รูป คนไม่รวมกัน กลิ้งไม่เมิน ค่าบุก อา5 5 5 5 5 5 5 5 5 จริงๆม้าน้อยและมันจีมองตัวเองเป็นนักรบเดี่ยว เป้าหมายชีวิตของมันจีคือเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เพราะมันจีในระหว่างฝึก ได้กระตุ้นพลังของคุยปาส่องสว่างสองโลกและลูกน้องรุ่นสี่ของคุยปา ก็รับรู้ถึงการคืนชีพของคุยปา ดังนั้นสวรรค์และโลกเตรียมทำลายคุยปาอีกครั้ง เป้าหมายคือกระหอยทากที่คุยปาปรากฏบ่อยสุด พร้อมกันนั้น ลูกน้องรุ่นสี่ของคุยปาชื่อ 12 ปีศาจ พวกเขาเฝ้าอาวุธของคุยปาบนกระหอยทาก นอกจากนี้ 12 ปีศาจยังรอคอยการคืนชีพของคุยปากลับมาที่มันจี วันนี้เขาและมาน้อย ท้าทายหัวหน้าหมู่บ้านอีกครั้ง ขณะนี้แจ้งให้ผู้มาเยือนมาน้อย และหัวหน้าหมู่บ้านมันจีรับคำท้า ยินยอมทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครโทษ เอาล่ะ เริ่มเลย ต่อไปการท้าทายระหว่างพ่อและหัวหน้าหมู่บ้านเริ่มขึ้น ถ้าไม่ตายของม้าน้อยชื่อว่าบาวังชง บนพื้นฐานนี้เขายังใช้การโจมตี3ครั้งที่ทรงพลังยิ่งขึ้น การโจมตี3ครั้ง พอ อย่าเรียกฉันว่าพ่อ เรียกฉันว่าท่านมานอ สุดท้ายการท้าทายของมันเล็กและมันจียังล้มเหลว จริงๆ มันคือพ่อลูกที่ทำให้หมู่บ้านวุ่นวาย พอดีคำสั่งทหารจริงเพื่อโจมตีควายบมาถึงหมู่บ้าน เตรียมเลือกนักระบอศูนย์จากทุกประเทศ โจมตีกับหอยทาก ใช้โอกาสนี้หัวหน้าหมู่บ้านตัดสินใจให้พ่อลูกมันเข้าร่วมทหาร ออกจากที่นี่เขายังแกล้งแพ้การท้าทายให้พ่อลูกมานอมันพ่อลูกหลังสงครามหัวหน้าหมู่บ้านจัดพิธีส่งเสริม ให้ทั้งสองเข้าร่วมโจมตี ทหารตามใจ ทุกคนหวังให้ฮีโร่อยู่ใน หมู่บ้านของตนเอง ไม่ต้องห่วงหัวหน้าหมู่บ้าน ฉันอยากให้หมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงเพราะฉันท่านมานอใช่แล้ว แน่นอน สุดท้ายมาเซียวมาและมันจีถูกหัวหน้าหมู่บ้านโน้มน้าว ตัดสินใจปราบคุยป่า แต่หลังจากที่พ่อและลูกจากเมืองมังไป กลุ่มคนแปลกหน้ามาถึงหมู่บ้านว่าวหัวหน้าชื่อเสวียหลุน ต้องการปล้นเงินจากการบริจาค ไม่คาดคิดว่าเสวียหลุนมีพลังมาก เขาเอาชนะหัวหน้าหมู่บ้านบังคับให้ชาวบ้านยอมแพ้ ในยามวิกฤต มาเซียวมาพาหมานจิกลับมาหมู่บ้านว่าวที่แท้เสวียหลุนและมาเซียวมาเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้น แต่ทั้งสองเลือกเส้นทางต่างกัน ตอนนี้มาเซียวมาตัดสินใจปกป้องหมู่บ้านว่าวและต่อสู้กับเสวียหลุน ในการต่อสู้มาเซียวมาแสดงพลังเหนือกว่าหัวหน้าหมู่บ้าน ที่ผ่านมาเขาท้าทายหัวหน้าหมู่บ้านแบบไม่เต็มที่ แต่มาเซียวมากลับถูกเสวียหลุนกดดัน แม้แต่หมานจีก็ถูกตีลอย แต่หมานจีมีจิตวิญญาณไม่ยอมแพ้ ยังต้องการช่วยฮีโร่ในใจของเขาหมานต้าเอาชนะเสวียหลุน เปิดประตูพลัง กักขังพลังทหาร ไม่คิดว่ามันจีช่วยมันเสี่ยวหมานชนะมนุษย์หิมะทำให้มนุษย์หิมะหนีไป พ่อกับลูกตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพ คุยป่าบ้าบินเพราะยังไม่เจอข้า แน่นอนว่าเป็นเรื่องจริง มันจีชื่นชมมันเสี่ยวหมาน เขาอยากร่วมมือกับมันเสี่ยวหมาน เพื่อเอาชนะคุยป่าและมีชื่อเสียง ทั้งสองไปถึงเมืองหลวงมิลา มันเสี่ยวหมานใช้ตราเพื่อเข้าพัก แต่เจ้าของโรงแรมปฏิเสธ เพราะโลกนี้ใช้ตราแบ่งระดับ ตรายิ่งสูงยิ่งมีเกียรติ ตราของมันเสี่ยวหมานไม่เป็นที่ยอมรับ ในขณะนั้นมีแขกอีกคนมา ชื่อคาราเซียวคพัน มีตรามังกรศักดิ์สิทธิ์ เจ้าของโรงแรมเปลี่ยนท่าทีทันที ให้คาราเซียวคพันจองโรงแรม มันจีไม่พอใจอย่างมาก มันเสี่ยวหมานท้าคาราเซียวคพันให้ต่อสู้แบบยาวเซี่ย การต่อสู้ยาวเซี่ยเป็นการท้าทายพิเศษ ทั้งสองต้องแนะนำตัวและดวลกัน ไม่เคยคิดว่าคาราโชคพันจะเก่งขนาดนี้ เขาไม่ต้องลุกขึ้น ก็สามารถป้องกันการโจมตีของมันเสียและคาราโชคพันยังเปิดประตูพลังที่4ได้ ว่ากันว่าร่างกายมีประตูพลัง 12 ประตู ยิ่งเปิดได้มาก ก็ยิ่งแกร่ง แต่มารเสี่ยวมานเปิดได้แค่3ประตู ทำให้มานจีที่ชื่นชมมานเสี่ยวมานรู้สึกตกใจมาก คนแบบท่านมานอ ทั่วโลกมีไม่กี่คน ขอให้เขารับฉันด้วย ท่านมานอ ต้องรอให้เธอเก่งเหมือนฉันก่อน ต่อมาคาราโชคพันเอาชนะมันเสี่ยวเขาเกือบทำให้มันเสี่ยวมานอเสียหน้า เสียศักดิ์ศรี ปกติการเสียศักดิ์ศรีถือเป็นความอับอายใหญ่ โชคดีที่มานจีช่วยทันไม่ให้เสียหน้าที่แท้มันจีรู้ดีว่าศักดิ์ศรีของมันเสี่ยวมานอเขาสร้างขึ้นเอง แต่มันจีก็ยังชื่นชมมันเสี่ยวมานอพ่อที่ฉันเคารพและให้กำลังใจเสมอ รู้จักชื่อเสียงของมารดา ไม่ใช่ชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่ เขาทำเองทั้งหมด ที่แท้คุณรู้มาตลอด ไม่มีเครื่องหมายนี้ แต่ใช้มันเพื่อให้กำลังใจฉัน เครื่องหมายนี้ คือสิ่งที่ฉันควรจะได้ ตอนนี้ มารดามอบเครื่องหมายนี้ให้คุณ มันจีและท้องฟ้าเป็นพยาน มอบเครื่องหมายนี้ให้คุณ แต่มารดา ไม่ต้องกังวล ฉันยังมี555สุดท้ายมันจีและมันเสี่ยวมานยิ้มให้กัน ไม่สนใจความล้มเหลว เจ้าหญิงลิลี่เอปรากฏตัวทันที ลิลี่เอเคยหนีจากความวุ่นวายของประเทศ เขากับมันจี มันเสี่ยวมานเป็นเพื่อนเก่า มีชื่อเรียกพิเศษสำหรับลิลี่ไอ เขาไม่ใช่แม่คุณ บอกไปกี่ครั้งแล้ว จริงๆในช่วงเวลาที่อาณาจักรสัตว์ ลิลี่รักเคยมีความรักกับม่านเสี่ยวม่าน แต่พอรู้ตัวตนของลิลี่รัก ม่านเสี่ยวม่านกลับไม่ตอบสนองความรู้สึกนี้ ต่อมาลิลี่รักถูกเรียกกลับอาณาจักร ทั้งสองแยกจากกัน ตอนนี้ภายใต้การไกล่เกลี่ยของลิลี่รัก ปัญหาที่โรงเตี๊ยมสงบลง ม่านเสี่ยวม่านพาม่านจีจากไปโดยไม่พูดอะไร วันถัดมา ม่านและลูกชายไปที่เขียวใบเพื่อเข้าร่วมกองทัพ กองทัพจะขึ้นเรือรบขนาดใหญ่ ไปยังหมายเลข1ออกเดินทางไปเกาะหอยทาก แม้ว่ากองทัพมีเงื่อนไขคัดเลือกที่เข้มงวดสำหรับเหรียญตา แต่คนเยอะ ม่านเสี่ยวม่านและม่านจีแอบขึ้นเรือรบ ตอนนี้เกิดความวุ่นวาย คาราลิตเติ้ลแพนถูกชี้ตัว ใส่เหรียญตาที่ขโมยมา เขาไม่เพียงแต่ไม่ได้ขึ้นเรือ ยังถูกเจ้าหน้าที่ดูถูกตลอดเวลา แปลกจริงๆ คาราเล็กปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตี ไม่ตอบโต้เลย เห็นแล้วมันจิคิดถึงอดีตตัวเอง เขาเคย อยากได้สัญลักษณ์แห่งเกียรติมาก เด็กที่เกิดในตระกูลใหญ่ จะมีพิธีบรรลุนิติภาวะที่ยากลืม เขาอิจฉาคนที่มีสัญลักษณ์ หวังเสมอว่าจะได้สัญลักษณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ใช่แล้ว สัญลักษณ์เก่าๆสำคัญขนาดนั้นจริงหรือ ตอนนี้มานจิตระหนักว่าสัญลักษณ์ไม่ใช่ทุกอย่าง เขาออกจากยานรบ กระตุ้นคาราเล็กแสดงพลัง แต่คาราเล็กไม่ตอบสนอง มันจีตัดสินใจช่วยคาราเล็ก เขาท้าทายเจ้าหน้าที่สู้ ถ้ามันจิตนะ เจ้าหน้าที่ต้องปล่อยคาราเล็ก คู่ต่อสู้ของคุณคือ นักรบเดี่ยวจากหมู่บ้านวาวเขตยูเว่ยประเทศสัตว์ศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นมันจีและนายทหารเริ่มดวลกัน แม้มันจีไม่ชำนาญการใช้ขายหนังสือ แต่เขายังใช้ความคล่องแคล่วโจมตีนายทหารไม่คาดคิดนายทหารอีกคนกลับแทรกแซงการดวลเขาโจมตีมันจิทำให้มันจิล้มลงแน่นอนนายทหารมีข้ออ้างอ้างว่าต้องการรักษาความสงบ แต่มันจีลุกขึ้นอีกครั้ง เขาทนการโจมตีของนายทหารและท่องชื่อตัวเอง คู่ต่อสู้ของคุณคือนักรบเดี่ยวแห่งหมู่บ้านววในอาณาจักรสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ มันจี คู่ต่อสู้ของคุณคือ นักรบเดี่ยวแห่งหมู่บ้านวว ในอาณาจักรสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ มันจี จริงๆแล้ว มันเสี่ยวมานอยากช่วยมันจีแต่เขาถูกล้อมรอบ ออกจากยานไม่ได้โชคดีที่ความมุ่งมั่นของมันจีมีผลต่อเหล่าปีศาจทุกคนเปิดประตูขายให้มันจีใช้พลังขายคู่ต่อสู้ของคุณมาจากมหาสมุทร เหล่าปีศาจจากอาณาจักรสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ จริงๆแล้วพลังขายคือการร่วมมือของปีศาจ เพิ่มพลังการโจมตีได้มาก มันจีหยุดปีศาจ เขาต้องการต่อสู้ด้วยความยุติธรรมชนะนายทหารคนนี้ในขณะนั้นนายพลเข้ามาแทรกแซง เพราะเรือกำลังจะออกเดินทาง เพื่อยุติความขัดแย้งนายพลต้องการหยุดพลังของมันจี นายพลกอดมันจีไว้ ทำให้มันจีไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้น โอ้นี่อะไร ไม่น่าเชื่อมันจีเรียกสัตว์พลังออกมา แล้วเข้าไปในร่างสัตว์พลัง ตอนนี้เขาหมดสติแล้ว แทนที่ด้วยดวงตาคู่นั้นดวงตาที่ส่องแสงเมื่อดึงกลับแค่ยกมือขึ้นเล็กน้อยนายพลสัตว์ก็ถูกโค่นล้ม จากนั้นสัตว์เริ่มโจมตีชูจิ้งหนึ่ง พลังโจมตีมหาศาลทำให้โลกมีรูใหญ่ในไม่ช้า ในช่วงวิกฤตมังเสี่ยวมานปรากฏตัวด้านหน้าเขาเข้าต่อสู้กับสัตว์ แนะนำตัวเองและท้าทายสัตว์ ท้ายที่สุดการท้าทายของมารเสี่ยวมานปลุกสติบางส่วนของมังจี เขายอมปิดประตูของตัวเอง แต่ไม่ยอมโจมตีมารเสี่ยวมาน ยอมในประเทศประตูเบี้ยวแต่ไม่สนใจนักรบนี้ ทุกคนรอความตาย ปรับแสงและพลังเต็มที่ โจมตีเต็มที่กับความตาย สุดท้ายมังจีปิดประตูของตัวเองสัตว์ก็สลายไปตามลมเมื่อควันหายไปมังจีค่อยๆตื่นขึ้นลืมประสบการณ์ก่อนหน้าแค่อยากนอนกับมารเสี่ยวมาน แต่ชวีจิ้งหมายเลขหนึ่งได้เริ่มแล้วการแยกตัวอย่างเร่งด่วน ได้แต่น้ำตาไหลมองเห็นมารเสี่ยวมานห่างออกไป พ่อ ไม่คาดคิด คาราเซียวเคอพานจิ้นเจียงส่งมันจีเข้าสู่ชวีจิ้งหมายเลขหนึ่งชวีจิ้งหมายเลขหนึ่งได้เริ่มเดินทาง การต่อสู้ที่เกาะหอยทากเกี่ยวกับคาราเซียวเคอพาน มีแอนิเมชันเรื่องยาวเกี่ยวกับกุ้ยปาตระกูลคาราเซียวเคอเป็นของประเทศมังกร ตระกูลที่ปราบกุ้ยปา และคาราเซียวเคอพาน เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูล แต่เนื่องจากการต่อสู้ภายในของคุณนางในประเทศมังกร คาราเซียวเคอพานถูกบังคับให้ออกไปหลายปีก่อน นี่คือเหตุผลที่ทำให้สิ่งของของเขาถูกระบุว่าเป็นของขโมย เรื่องราวของคาราเซียวเคอที่นี่ไม่ขยายความ เราจะเน้นที่การปราบกุ้ยปารุ่นที่ 6 ที่กำลังเข้าสู่เกาะหอยทาก ต้องผ่านพื้นที่ชวีจิ้งที่น่ากลัว จริง ๆ แล้วเกาะหอยทาก ได้ตกลงไปในสัญญาณพื้นที่อื่น จากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา ทีมระดับสูงผ่านไปได้อย่างปลอดภัย เข้าสู่พื้นที่ได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้บนยานรบ มันเสี่ยวหมานพบกับเสวียหลุนจากกองทัพ กัปตันยานรบเป็นผู้สาวสวย หลังจากนั้นไม่นาน ยานรบมาถึงจุดหมายแรก ชายฝั่งเกาะหอยทาก ไม่คาดคิดว่าชีเหิงซานและโยมีกวงจาก 12 พูด ตั้งป้องกันที่นี่ พวกเขามีพลังแข็งแกร่ง ชีเหิงซานวางกับดักมากมาย และเรียกสัตว์ประหลาดทรงพลัง ดังนั้น กองทัพถูกโจมตีทันที ขณะนั้นเทพเจ้ามาถึงเหนือยานรบ ชื่อจิงซิน เป็นเทพหลักของสวรรค์ ครั้งนี้มาสู่โลก จิงซินนำอาวุธทำลายล้าง แสงสว่างในอดีต เคยทำลายรุ่นที่ 4 และสัตว์ประหลาด แต่แสงสว่างต้องอยู่ใกล้สัตว์ประหลาดเพื่อทำงาน ดังนั้นจิงซินขอให้กองทัพพาเขาไปที่เกาะหอยทาก แต่กวงก็จะทำลายสิ่งมีชีวิตรอบๆกุยป่า ทั้งหมด ทันที กัปตันตัดสินใจส่งแค่2คนไปกับจิงซิน คนแรกคือหยวนต้าโถมันอีกคนคือเสวียหลุน ในนั้นเสวียหลุน ขอแสงใหญ่จากกัปตันก่อนออกเดินทาง กัปตันคิดว่า ฉันควรใช้สถานะไหน ไปกับเทพทั้งสองนี้ เพื่อทำภารกิจสำคัญนี้ เข้าใจแล้ว ผู้บัญชาการเขตสงครามกระหอยทาก เป็นไงบ้าง ดีที่ต่อไปม่านเสี่ยวม่านเสวียหลุนจิงซินนั่งเรือเล็กไปกับหอยทาก ไม่คาดคิดว่าม่านจีซ่อนตัวบนเรือ ไปด้วยกันไม่มีทางเลือก ม่านเสี่ยวม่านต้องสั่งให้ม่านจีปกป้องจิงซิน จากนั้นทุกคนไปถึงชายหาดหยวนอย่างเจี้ย ซึ่งมีหมานเสี่ยวหมาน และเสวียหลุนร่วมมือสู้กับ 12 ปีศาจหมานจีคือเหอจิ้งซิน ถูกชีเหิงซานขังในเขาวงกตพิเศษ ในนั้นมีทหารโครงกระดูกมากมาย จิงซินต้องร่วมมือกับหมานจีเพื่อออกจากเขาวงกตระหว่างนั้น หมานจีไม่สนอันตรายปกป้องจิงซิน ทำให้จิงซิน